สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Admire ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ เห็นแอมแบบนี้และแน่นอนว่ามาพร้อมรถเข้าใหม่ที่ไม่อยากให้เลื่อนผ่านไปกับ Liveนี้เลยค่ะ กับคันที่อยู่ด้านหลังนะคะ Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล เป็นสีขาว White Orchid Pearl นะคะ สียอดฮิตที่มาไวไปไวทุกคันจริงๆค่ะ ถ้าท่านไหนมองหาอยู่ห้ามพลาดเลยกับออปชั่นจัดเต็มนะคะ และราคาสุดว้าวอย่างแน่นอนค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์และที่สำคัญคันนี้สภาพภายในใหม่กริบนะคะ กับไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน โลเท่านั้น และที่สำคัญยังมี book service เช็คระยะศูนย์ครบด้วย ท่านไหนรับไปดูแลต่อเนื่องที่ศูนย์ได้เลยค่ะ มั่นใจสบายใจกับการการันตีตัวถัง ห้า ดาวจากบริษัทกูอินสเปคชั่นด้วยนะคะ แค่นี้นะคะ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อรถออนไลน์ได้แล้วนะคะ เพราะว่าการดูแลรักษานะคะ การส่งมอบเนี่ยเป็นมาตรฐานที่ มีความน่าเชื่อถือความมั่นใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยกับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล รุ่นท็อปของเครื่อง หนึ่งจุดแปด ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ค่ะ ความดีงามของ Civic FC นะคะ ที่หลายๆท่านอาจจะทราบมาอยู่แล้ว แล้วก็เป็นรถในฝันของใครหลายๆคนที่ชอบความสปอร์ต ในราคาที่จับต้องได้ ป้ายแดงคันนี้เกือบล้านค่ะ แต่เราขายในราคาที่ถูกลงหลักแสนหลายแสนเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูการออกแบบภายนอกของเขา ไม่ว่าจะมองมุมไหนด้านหน้าด้านข้างนะคะ รวมไปถึงด้านท้าย สวยหมดจดทุกมุมมองค่ะ ภายในกว้างขวางนะคะ แล้วก็อัตราการใช้น้ำมันเนี่ยดีเยี่ยมเลย ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือว่านอกเมืองนะคะ ส่วนเรื่องสมรรถนะการขับขี่เนี่ย เขามาพร้อมระบบเกียร์ ซี วี ที รับรองว่าตอบสนองอัตราเร่งอย่างดีแน่นอนค่ะ และในส่วนของเครื่องยนต์ ไอ วี เทค ก็ดูแลรักษาได้ง่ายด้วย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ วนให้ดูรอบคันแล้ว เราไปดูในส่วนของออปชันบ้างดีกว่าว่าตัวปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย จะมีออปชันอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันเลย ด้านหน้าสวยๆเลย เพิ่มความหรูหรากับกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมสีเงินนะคะ รวมไปถึงตัวจับประตูทั้งสี่บานด้วยก็เป็นโครเมียมนะคะ รุ่นนี้ไฟหน้ายังเป็นโคมโปรเจคเตอร์อยู่ แต่ก็จะมาพร้อมไฟหรี่ด้านข้างที่เป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ มองในมุมนี้นะคะ กับกระจังหน้าที่สอดรับกับตัวรถนะคะ สีตัดกันได้อย่างดีเลยทีเดียว สีขาวมุกนะคะ ทำให้รถดูเด่นนะคะ พอซูมเข้าไปใกล้ๆ ก็จะไม่ได้ขาวนวลละเอียด จะมีเม็ดนะคะ ของความเป็นมุกอยู่ด้วย ยิ่งได้รับบริการเคลือบแก้วเต็มระบบจาก Admire ออกไปเนี่ย ไม่รู้เลยนะว่าเป็นมือสองนะคะ มาทางด้านข้างกันบ้างค่ะ กับล้อแม็กนะคะ สีทูโทนค่ะ สีดำตัดสลับกับด้านนอกที่เป็นสีเงินนะคะ ขอบยาง สิบหก ค่ะ มาพร้อมยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยปี สองพันยี่สิบ นะคะ ยังใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่งเลย ในส่วนของถัดไปนะคะ เป็นกระจกมองข้างแบบ แอล อี ดี ค่ะ และฟังก์ชันก่อนจะเข้าตัวรถกับระบบ รีโมทสตาร์ทนะคะ ที่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมปรับอากาศแอร์ด้านในไว้ได้ หากคุณร้อนๆแล้วอยากเข้ารถมาแบบเย็นสบายนะคะ สามารถเลือกโหมดนี้ที่ ฟังก์ชันที่รีโมทได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเข้าไปด้วยกุญแจ Keyless Go ด้วยนะคะ เรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกออปชันในรุ่นนี้ถือว่าคุณลูกค้าได้ใช้ทุกออปชันอย่างแน่นอน เรียกว่ามาคิดคิดมาให้แล้วว่าเพียงพอนะคะ ต่อความต้องการแน่นอน เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถได้เลย ท่านไหนดูแล้วถูกใจนะคะ อย่าลืมค่ะ โทรเข้ามาได้เลย อยู่ที่ไหนของประเทศก็ออกรถ Admire ได้ เข้าไปดูภายในการตกแต่งเขานะคะ ด้วยวัสดุอย่างดีเลย ดำตัดสลับกับสีเงินนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของความเงาที่เป็น piano black ด้วย เพิ่มความหรูหรา เน้นความสปอร์ตนะคะ พร้อมออปชันที่มาแบบจัดเต็มเลย กับเลขไมล์ด้านนี้นะคะ แตะมาที่ เจ็ดหมื่นหกพัน โล เศษนิดๆเท่านั้นเอง นะแล้วถัดมาเป็นพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ multifunction ก็คือคุณจะสามารถควบคุมนะคะ cruise control ในฝั่งด้านขวาได้ ควบคุมความเร็วคงที่ ในส่วนของฝั่งด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธ รับโทรศัพท์ฟังเพลง หรือแม้กระทั่งคำสั่งเสียงนะคะ แล้วก็ปรับขึ้นเสียง ของ โหมด Entertainment แบบนี้ด้วยนะคะ เลือกช่องเลือก Channel ได้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจอแสดงผลนะคะ Information ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ ระบบมีเดีย ระบบบลูทูธนะคะ สามารถเลือกจากตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องละสายตานะคะ ไปตรงจอกลางนะคะ นะถัดมาเลยจอกลางนะคะ ก็เป็นจอ เจ็ด นิ้วที่สามารถรองรับ Apple CarPlay ได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็รวมไปถึงกล้องถอยด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบทัชสกรีน ใช้งานง่ายๆ และดูดีมีสกุลมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะเป็นแอร์นะคะ ขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงไฮไหมอ่ะ เลื่อนมานะคะ ไม่ต้องกดปุ่มเลื่อนแบบนี้เลยขึ้นลงได้เลยนะคะ ในส่วนของแอร์ค่ะ เป็นแอร์ที่น่ารักน่ารักเป็นแบบหมุนๆนะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ ใช้งานง่ายๆเหมือนกันเลย ในส่วนของเกียร์ถัดมาค่ะ แท่นเกียร์เนี่ยจะวาง ให้สูงขึ้นมานิดนึงนะคะ เป็นแท่นกลางที่ลากลงมานะคะ ยาวมาจากตรงจอเลยนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ มาพร้อมระบบเบรกโฮนะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าด้วย ถือว่าเป็นการใส่ใจกับฟังก์ชันเล็กๆ แต่คุณได้ใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงโหมด Eco ด้วยประหยัดพลังงาน มาในพูดถึงเรื่องเบาะกันบ้างนะคะ ในส่วนของเบาะก่อนอื่นเลย เปิดเข้ามาก็ต้องมองเบาะคนขับละ มีสภาพช้ำไหมแตกไหมเป็นริ้วเป็นรอยไหม ซึ่งคันนี้บอกเลยว่าไม่มีแตกไม่มีช้ำสภาพยังดีนะคะ ก็จะมีริ้วรอยบ้าง ซึ่งก็เป็นเสน่ห์ของรถมือสองนะคะ โดยรวมสภาพยังดีมากๆ เบาะคนขับก็จะปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทางเลยทีเดียว แพลนให้ดูความใหม่กันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่จุใจกับไลฟ์อยากดูรถเต็มๆวิดีโอคอลเข้ามา เพื่อขอชมรถได้นะคะ ระหว่างที่ให้ดูความสวยงามท่านไหนบอกว่าไม่ไหวแล้วไม่อยากให้รถเป็นของใคร อยากเป็นเจ้าของกับสีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ โทรเข้ามาด่วนได้เลยที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด ค่ะ Civic FC นะคะ หรือว่ารุ่นอื่นๆก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังในเรื่องของห้องผู้โดยสารนะคะ ที่ด้านหน้านั่งสบายแล้วด้านหลังนะคะ ก็สบายไม่แพ้กันเลย กว้างขวางมากไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ leg room นะคะ หรือว่า head room นะคะสำหรับผู้ชายที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยนั่งได้เหลือๆเลยใช่ไหมคะตากล้อง โอเค มาในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ กับมีสัญลักษณ์ iVTEC ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ ดูแลรักษาง่าย คันนี้ก็รองรับเชื้อเพลิง อี แปดห้า ด้วย อย่างที่บอกไปค่ะ พื้นที่เก็บสัมภาระก็กว้างขวาง ด้านในก็กว้างขวางนะคะ ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของใครหลายๆคนได้อย่างแน่นอนในราคาสุดคุ้มมากๆ ดูกี่ทีนะคะ มุมมองคันนี้นะคะ กับการดีไซน์ของ Civic แต่ละรุ่นไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย และยิ่งมาตัว เอฟ ซี แบบนี้ สวยสะกดทุกสายตาอย่างแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราเปิดห้องเครื่องให้ดูกันดีกว่านะคะ นี่คือสตาร์ทรถแล้วนะ แต่เสียงเครื่องยังเงียบมากๆนะคะ
เพิ่มเปลี่ยนใส่เพิ่ม
อ่ะไปดูห้องเครื่องกันบ้างค่ะ หัวใจสำคัญนะคะของการซื้อรถมือสองนอกจากภายในสวยมีประวัติ service แล้วเราต้องดูด้วยว่าโครงสร้างตัวถังเราเนี่ยโดนชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาหรือเปล่า ซึ่งทางเราก็มีใบ certificate นะคะรับรองให้เลยทุกคันนะคะว่าไม่มีกรณีแบบนี้อย่างแน่นอน อย่างคันนี้ก็สวยเดิมๆเลยนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะคะ ไม่มีน้ำมันเยิ้มแต่ตะเข็บเดิมก็เดินมาสวยเม็ดอาร์คเดิมนะคะ สี คิว ซี บางจุดนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ เดี๋ยวให้กล้องแพนไป สติกเกอร์จากโรงงานนะคะ ก็อยู่ครบเลย หัวน็อตไม่มีรอยถอดค่ะ เรียกได้ว่าท่านไหนนะคะ ไม่มีประสบการณ์การดูรถนะ มีใบรับรองนะคะ จาก Good Inspection คุณสามารถอุ่นใจได้ว่า ซื้อรถมือสองไม่โดนย้อมแมว เพราะอะไรเราถึงกล้าการันตี เพราะว่าบริษัทนี้ใช้จริงนะคะ จากประเทศญี่ปุ่น ในการซื้อรถมือสอง มีแค่ report นี้เขาก็ซื้อขายกันได้แล้วนะคะ ประเทศเรานะคะ กับโชว์รูมของเราก็เลยนำจุดเด่นนำข้อดีตรงนี้นะคะ กับท่านไหนที่ดูรถไม่เป็นนะคะ ด้วยการการันตีนะคะ ตรงนี้ให้ด้วย ย้ำกันอีกครั้งค่ะ กับ Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาคันนี้อยู่แค่เพียง หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์และ มีประวัติเครดิตรับดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วย ในส่วนของเงื่อนไขตรงนี้นะคะ เป็นไปตามที่ไฟแนนซ์กำหนด ซึ่งสามารถโทรเข้ามาสอบถามเป็นเคสไปได้เลย หากท่านไหนสนใจค่ะ เรียนเชิญโชว์รูมเปิดทุกวัน ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งนะคะ อยู่ตรงเยื้องกับโรงพยาบาลยันฮีนะคะ ทางลง เอ็ม อาร์ ที บางอ้อเลย หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด นะคะสำหรับวันนี้อ้ำต้องขอตัวลาไปพร้อม Civic สวยๆค่ะ และอย่าลืมนะคะ ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะ รีบโทรกันเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ